วัยรุ่นอเมริกา ได้แล้วครับตัวสุดท้ายกำลังยื้อกันอยู่ ดูว่าใครแข็งกว่ากัน ปลาจะมาก่อนไมเกรนไหมเดี๋ยวรอดู ว่าเขา อยู่เมืองหนาวมาแล้วเจอแดดไม่ได้ โอ้ ดอกสุดท้ายก่อนไปกินโจ๊กครับ ไม่รู้ที่อเมริกามีโจ๊กให้กินหรือเปล่า มาแล้วมาตรงแดดอีกแล้ว แพ้แดดแพ้แดด เอาแล้ว เอาแล้วต้องได้แล้วอย่าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
แล้วมันเจอไม้สุดท้าย
โอ้ยนึกว่าใหญ่
ยอม
เฮ้ยเสียงก๊อบแก๊บเว้ยเฮ้ยดิน ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บปะ เหมือนเสียงกระดูกกระทบกันเมื่อกี้
ยอมเถอะ ยอมเถอะ
โอ้ย เรียนภาษาไทยมาครับได้คำสองคำ โอ้ยมัน ปลามันสู้ ตัวไม่ใหญ่แต่สู้ครับเอาเร็ว ดอกสุดท้ายแล้ว
เปิดใจรับแขกตอนเช้านะ
อืม
แล้วเนี่ยหัวมันกดอยู่
อือ ชอบมุดด้วย แล้วขึ้นมาปุ๊บมันมุดหนีมุด โอ้ยกำลังดีเลยเนี่ยเนาะ
ตัวตัวเลย
เย็นเย็นอุ่นๆนะ
อ่า
สองอารมณ์ปะทะกัน
นี่อยู่นะ แต่เมื่อตอนตีห้า
นี่ แต่แต่คนนี้อยู่ไม่ได้ วัยรุ่นอเมริกาอยู่ไม่ได้
ยาวอยู่ยาวอยู่
ต้องต้องย้ายที่ถ้าตกกันเช้า
หืม
โอ้โหมัน
ก่อนกลับ
ก่อนลากันครับนี่ จัด จัดหนัก อาบอกขอ เช็คแรงหน่อย
อืม
ถึงเปล่า
โอ้ย
โอ้ย
บอกแล้ว เรือดำน้ำ
นี่มันต้องใช้อย่างนี้อ่ะ
เช็คแรงเช็คแรง
มันต้องใช้อย่างนี้
เป็นปลาเช็คแรง
ยอมด้วย
ไม่ยอมไม่เท่าไหร่อย่ามุดแล้วกัน
โอ้ย โอ้โห
เฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ย
แนวเหรอ
ใช่เอ็นเอ็น
อ๋อ
เฮ้ยข้างล่างมีเสาอีกเหรอ ข้างล่างมีเสาอีกเหรอ หมดแล้วนะ
ปลาหมดแล้วเหรอ
คน
นี่คือเรือดำน้ำรัสเซีย
โอ้ยโหใหญ่นะเนี่ย มันสูงมันสูงปลาสูงปลาสูง สนุกไปไหนเนี่ย
สวิงดีกว่าสวิงดีกว่า สวิงดีกว่า
อุ้ย โอ้โหมันเปรียว ใหญ่ด้วยเปรียวด้วยครับ เออบอกบอกแล้วพูดไทยไม่ได้สวิงสวิง
ไหนมาเลย
อุ้ย โอ้ย
อุ้ย
ยาวอยู่
เปล่าหรอกให้พักหลังก่อน
โอ้ไม่จุสวิงครับนี่
น่าจะมีเจ็ดสิบ เจ็ดสิบได้อยู่
เล็กกว่าวันนั้นนะเล็กกว่านั้น เอาไง